เข้ามาอาศัยโลกสวขู่สวย่าโบเมนบนอยู่อันถาวนโลกเป็นหมองมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาผักขันค้นมีปัญญาเกษตรโจักสางนามทำบุญเก็บเกี่ยวสัมภาระถ้ำเก็บกรรมบุญกุศลเพื่อนำผ้าดวงจิตดวงใจเจ้าของให้มันไปดีกว่าเก่าให้มันไปดีไปงาม พราะว่าถ้าบใดเขายังพาท่า,า,ทานเถงหมักผลนิผ่านการเวียน่หวาตายเกิดมีแน่นอนย่วมจงหมั่นใจด้บาปมีจริงบุญมีจริงชาติหนาชาติกนมีจริงนรกก็มีจริงสวรรค์มีจริงเฮ็ดดีก็ยอมได้รับผลดีจริงเฮ็ดสวก็ยอมได้รับผลสวจริง ผู้ที่มีสัมมาทถถิฏฐิเบื้องตนจังสี่หรือจังสีพยายามบอกให้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์พยายามสิเอากําไรให้มันเป็นชีวิตที่มีกําไรเข้ามาเยี่ยมมายามมีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกนี้บ่โดนกระทือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุดเพราะว่าเมื่อสิ้นลมหายใจปับ๊บทุกอย่างขึ้นสู่ธรรมชาติ